ลุ้นรับอุปกรณ์มายากลฟรี แค่คุณเข้ามากดไลค์กันที่ Fanpage เพชรเมจิก 4 3 2 โอเคนะ สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการเพชรเมจิก สำหรับวันนี้ครับเราอยู่กันที่โรงเรียนสูงเนินจังหวัดนครราชสีมา และก็นะฮะคลิปนี้เราต้องบอกก่อนนะครับ สมมติถ้าคุณดูจบคลิปใช่ป่ะ สมมติถ้าคุณชอบคุณก็อย่าลืมกดไลค์แต่สมมติถ้าคุณไม่ชอบคุณก็กด dislike ได้เลย หรือถ้าคุณเกลียดผมนะครับคุณก็กด dislike ได้เลย และสำหรับวันนี้ครับจะมีการแสดงโชว์มายากลอะไรที่แบบว่าเด่นๆและมายากลที่เจ๋งๆกันบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับไปเลย ครับ สวัสดีครับ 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 ผมเพชรเมจิกครับเทปนี้เราอยู่กันที่จังหวัดนครราชสีมา เย้ อยู่กันที่นี่ฮะ โรงเรียนสูงเนิน ใช่ไหมใช่ โรงเรียนสูงเนินนะครับผม จังหวัดนครราชสีมาครับ และสำหรับวันนี้ครับผมจะมีการแสดงโชว์มายากลอะไรที่แบบว่าเด็ดๆและเจ๋งๆกันบ้างนะฮะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ ไปเลย
แต่ปัจจุบันนี้ไปไหนน้องรุ่นน้องๆเขาก็จะเรียกแพนเค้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 กตลอดนะคะ โอ้ สาเหตุที่ครูมาจับเรื่องมายากลก็เพราะว่าหนึ่งได้รับมอบหมายจากท่านผู้อำนวยการนะคะให้ฝึกซ้อมมายากลเพราะว่า ผู้อำนวยการเรียกไปพบว่า จะซ้อมได้ไหมนะคะ เห็นว่าคุณเนี่ยนะเป็นคนชอบกลนะคะก็เลยให้ฝึกมายากลนะคะ
การแสดงต่อไปนี้นะครับ ก็จะเป็นมายากลเวทีนะครับ
จากตรงกลางก็ได้
เดี๋ยวเราไปดูกันเลย เพชรเมจิกโชว์ เดี๋ยวขอเชิญอาสาสมัครครับผมหนึ่งคนขึ้นมา ครับผมเชิญเลยครับ สวัสดีครับสวัสดีครับชื่ออะไรครับ แอดดี้ ให้ดูอย่างนี้ครับว่าไม่มีอะไรสลัด ไม่มีอะไรใช่ไหมครับ อ่ะขอผ้าคืน เดี๋ยวฝากผ้าไว้กับแอดดี้หน่อยได้ไหมครับเปิดเสื้อขึ้นนิดนึงครับเปิดเสื้อขึ้นเดี๋ยวเราฝากไว้ตรงกางเกงครับ เอาเลยครับผมเปิดเสื้อขึ้นนิดนึงครับ เดี๋ยวฝากไว้ตรงกางเกง แล้วเราครับผมก็มีพัดอยู่หนึ่งอัน พัดนี้ฮะ ซื้อมาจากประเทศเราปิดก่อนพัดนี้ครับผมซื้อมาจากประเทศมาเลเซียเชื่อไหมครับ ไม่เชื่อแหละพัดนี้ครับราคา 12,000 บาทเชื่อไหมครับ รู้ไหมฮะพัดนี้ทำไมถึงแพงนี้สมมติถ้าเรากางอย่างนี้แล้วเราพัดครับแล้วมันจะเย็นเย็นไหมฮะ 12,000ขายต่อเอาไหมครับ ไม่เอาใช่ป่ะเดี๋ยวแอดดี้นะครับผมเอาพัดกางอย่างนี้เราพัดนะครับเอาพัดอันนี้กางอย่างนี้นะครับพัดครับผมเดี๋ยวดูนะฮะแอดดี้จะกางเราพัดนะครับ แอดดี้สมมติถ้ากางอย่างนี้พัดแล้วมันจะเย็นไหมครับคิดว่าเย็น กางอย่างนี้นะครับ แอดดี้กางพัดให้คนดูเห็นอย่างนี้นะฮะ พัดครับ จับครับผม กางครับ1 2แอดดี้ 12,000อ่ะเอามา 12,000 ล้อเล่นล้อเล่นอ่ะแอดดี้ถือพัดไว้ก่อน ถือไว้ก่อนนะครับเราเป็นนักมายากลครับผมเราก็มีไม้วิเศษของนักมายากลนะครับเดี๋ยวเอาไม้นี้เดี๋ยวแป๊บนึงนะฮะ ให้แอดดี้ครับเอาไม้นี้ครับเป็นไม้วิเศษ ทำไมทำหน้าอย่างนั้นฮะเอาไม้นี้วนรอบพัด3 รอบ1 2 3พัดจะต่อกันแอดดี้เชื่อไหมครับ เชื่อเป็นคนเชื่อคนง่ายเนี่ยโอเค ให้แอดดี้เอาไม้วนรอบพัดนะฮะไม้ครับผมโอเคไม้ครับเดี๋ยวจับเอาไม้แล้วก็วนรอบพัด3 รอบนะฮะดูว่าพัดจะ โอ้แอดดี้ แอดดี้ ทำไมแอดดี้ทำอย่างนี้ เอาใหม่เอาใหม่ไม่เป็นไร เอาไม้เคาะก่อนโอเคจับอย่างนี้ถือไว้ถือไว้ครับจับไว้โอเคครับผมจับวน3 รอบ1 2 3พัดต่อกัน เอาอย่างนี้เอาอย่างนี้ ไม้ช่างมันเถอะไม่ต้องเล่นละเราคิดว่าเอาไม้เก็บไป เอาอย่างนี้ดีกว่าครับเราเปลี่ยนวิธีให้คุณแอดดี้เป่าที่พัด1 ครั้งพัดจะต่อกันเป่าครับ มันก็ยังไม่ต่อเอาแบบแรงๆเลยฮะ โอ้โหน้ำลายติดพัด อ่ะแอดดี้ครับกางพัดออกมาให้ผู้ชมดูครับว่าต่อกันหรือเปล่า ตบมือให้แอดดี้หน่อยครับ อยากลงเวทีหรือยังฮะ อยากลง อีกคนหนึ่ง ครับผมเชิญเลยครับ ชื่ออะไรครับผม ลัด แอดดี้ลัดแล้วก็ชื่อ แอดดี้ลัดปัดโอเคเดี๋ยวให้แอดดี้ยืนตรงกลางครับผม มีแอดดี้มีลัดแล้วก็มีปัดนะครับจับข้างครับผมคนละข้าง จับอย่างนี้คนละข้าง เราจะนับพร้อมกันใจเย็นใจเย็นเราจะนับพร้อมกัน ช่วยกันนับนะครับช่วยกันนับนะนับ1 ถึง 3นะครับผม เดี๋ยวคุยกันเสร็จเราเรียกนะครับผม ช่วยกันนับช่วยกันนับพร้อมกันเราค่อยดึงนะ1 2 1โอ้ แอดดี้ แอดดี้ แอดดี้ครับ เดี๋ยว แอดดี้ เดี๋ยวให้คุณแอดดี้ติดต่อรับคืนด้านหลังเวทีนะครับ
กางเกงในมือสอง
ชุดนี้ครับแต่จะเชิญอาสาสมัครขึ้นมาอีกหนึ่งท่าน ใกล้จบแล้วครับใกล้จบแล้วนะฮะเดี๋ยว เชิญ ชื่ออะไรครับผม ฮอตน็อตมีเชือกอยู่หนึ่งเส้นนะครับลองดึงเดี๋ยวเรานะครับผม จะเอาเชือกธรรมดาเส้นนี้ นะครับผม ขึ้นมา ให้คุณน็อตนะครับเอากรรไกรครับผมตัดที่เชือกนะครับเดี๋ยวเปลี่ยนฝั่งกันดีกว่าครับเปลี่ยนฝั่งให้ไปยืนฝั่งโน้นสิครับ ให้คุณน็อตเอากรรไกรตัดตรงนี้นะครับผมดูนะครับเดี๋ยวคุณน็อตจะเอากรรไกรนะครับตัดที่เชือกนะฮะตอนนี้นะครับก็ ขาดเป็นสองเส้น คือจะบอกว่ามายากลนะเขาต้องเล่นแบบหลอกๆแล้วคุณเล่นตัดจริงอย่างนี้ผมจะต่อยังไงฮะ มันขาดจริงๆนะเนี่ย ใช่ป่ะ เดี๋ยวผมจะต่อให้ดูครับเชื่อไหมครับผมจะทำให้เชือกที่ขาดสองเส้นเนี่ยต่อกันเชื่อไหม เชื่อเปล่าเชื่อเปล่า เชื่อไหมครับฝั่งนี้ ดูนะครับผมนับหนึ่ง นับสองนับสาม จบการแสดงครับเชือกต่อกันครับ ฮะ ก็คุณน็อตเล่นตัดจริงนะฮะเอาอย่างนี้ดีกว่า เอากรรไกรมามันมีปมใช่ไหมครับมันไม่สวยเดี๋ยวเราต้องทำการตกแต่งปมนิดนึงนะครับเราต้องตัดปมทิ้งไปอย่างนี้ ตัดปมทิ้งไปนะฮะ อ่ะถือไว้แล้วก็ขยี้แล้วก็ให้เขาดูว่ามันสามารถ ต่อกันได้จริงๆ ตบมือสิครับ เชิญลงครับผม เราจะเอามาทำไมใช่ไหม อ่ะติดทิชชู่อย่างนี้ครับแล้วเราก็โยนทิ้งไป เอาทิชชู่จุ่มลงไปในน้ำนี้ครับผม อันนี้เป็นน้ำกินของตากล้องรายการนะครับผมเมื่อกี้เห็นตั้งมาเลยก็หยิบเลย คน ทิชชู่เปียกน้ำไหมฮะ มายากลก็คือการทำสิ่งที่เป็นไปไม่ได้ให้เป็นไปได้ เหงื่อออกใช่ไหมครับใช่ครับถูกต้องครับตอนนี้นะก็ประสาทครับบริเวณประสาทนะครับแล้วก็ตอนนี้ครับจบรายการแค่นี้แหละครับไปแล้วครับ